มาเรื่องแล้วครับ ประเด็นร้อนที่ทุกคนกังวลใจในตอนนี้ ที่กัมพูชาเพื่อนบ้านเราดูเหมือนจะกลางขึ้นทุกวัน ออกมาท้าทายไทยเราไม่เว้นแต่ละวัน ล่าสุดถึงขั้นประกาศแบนน้ำมันกับก๊าซจากปตทของเรา หลายคนเชื่อว่าที่เขาทำแบบนี้ได้ เป็นเพราะมีพี่ใหญ่อย่างจีนหนุนหลังใช่ไหมครับ เราเห็นภาพการซ้อมรบมังกรทองที่ดูยิ่งใหญ่ เห็นจีนเข้าไปพัฒนาฐานทัพเรือเรียมจนน่าเกรงขาม แต่เดี๋ยวก่อนครับ หลักฐานล่าสุดมันชี้ไปอีกทางเลยครับ จีนนี่แหละครับ คือคนที่พร้อมจะลอยแพกัมพูชาเป็นคนแรก ถ้ามีเรื่องกับไทยเราจริง ๆ เรื่องนี้ไม่ใช่การคาดเดานะครับ แต่มันมีบทเรียนราคาแพงที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วที่สีหนุวิลเมืองที่เคยบูมสุดขีด แล้วกลายเป็นสุสานตึกร้างในชั่วข้ามคืน เดี๋ยววันนี้สันติจะมาเปิดหลักฐานให้ดูกันชัดๆครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันตินะครับ เป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องที่หลายคนกังวลใจ ว่าถ้าไทยเรามีเรื่องกับกัมพูชาจริง ๆ เนี่ย พี่ใหญ่อย่างจีนจะยื่นมือเข้ามายุ่งหรือเปล่า เราจะมาวิเคราะห์กันในมุมของมังกรครับ ว่าในเกมนี้เขาคิดถึงผลประโยชน์และความคุ้มค่าอย่างไร ไปดูกันครับ ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนระหว่างเรากับกัมพูชา ก็ต้องบอกว่าตึงเครียดจริง ๆ ครับ มีการยกระดับการควบคุมการเข้าออกแทบทุกจังหวัด การค้าชายแดนที่เคยคึกคัก ก็เริ่มได้รับผลกระทบ ผู้นำเขาออกมาพูดจาท้าทายเราแทบไม่เว้นแต่ละวัน ซึ่งเบื้องหลังความแข็งกร้าวนี้ หลายคนจึงมองไปที่จุดเดียวกัน นั่นคือจีนครับ ความมั่นใจของกัมพูชามันไม่ได้มาลอยๆนะครับพี่ๆ มันถูกสร้างขึ้นมาจากภาพความสัมพันธ์ที่ดูแน่นแฟ้นกับจีนอย่างชัดเจน เรามาดูกันทีละข้อครับ หนึ่ง คือการสนับสนุนด้านการทหาร จีนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กัมพูชาเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่อัตจร พี ซี แอล ศูนย์ เก้า ระบบจรวดหลายลำกล้อง พี เอช แอล ศูนย์ สาม ที่โม้ว่ายิงได้ไกล มีการซ้อมรบร่วมกันในชื่อมังกรทองที่จัดกันทุกปี และปีล่าสุดนี่ถือว่าใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับ สอง คือการสร้างอิทธิพลทางนาวี นี่คือจุดที่น่ากังวลที่สุดครับ จีนทุ่มเงินมหาศาลเข้าไปช่วยปรับปรุงฐานทัพเรือเรียมที่จังหวัดพระศรีหนุ จนตอนนี้มีเรือรบจีนเข้าไปจอดเทียบท่าให้เห็นกันแล้ว นี่คือการสร้างฐานอำนาจทางทะเลในอ่าวไทยอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน พอเห็นภาพแบบนี้ คนไทยหลายคนก็อดคิดไม่ได้ใช่ไหมครับ ว่าเขามีพี่เบิ้มหนุนหลังขนาดเนี้ย เราจะไปทำอะไรเขาได้ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราอึดอัดใจมาตลอด แต่วันนี้ครับ เราจะมาส่องเข้าไปในหัวของมังกรตัวนี้กันครับ ว่าเขาคิดอะไรกันแน่ พี่ๆครับ ข่าวลือที่ว่าจีนจะช่วยกัมพูชารบกับไทยเนี่ย ถ้าเราวิเคราะห์ตามหลักภูมิรัฐศาสตร์และทฤษฎีเกมแล้ว ก็ต้องบอกว่าจีนมีแต่เสียกับเสีย และนี่คือหลักฐาน สี่ ข้อ ที่จะยืนยันว่าจีนพร้อมจะลอยแพกัมพูชาเสมอ หลักฐานข้อที่ หนึ่ง บทเรียนราคาแพงที่สีหนูวิล จีนเคยลอยแพมาแล้วครับ นี่คือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดที่สุดครับ พี่ๆจำเมืองสีหนูวิลได้ไหมครับ เมืองที่เคยถูกเรียกว่ามาเก๊าแห่งใหม่ ทุนจีนเคยแห่กันเข้าไปลงทุนทำบ่อนคาสิโนออนไลน์ สร้างตึกระฟ้ากันเต็มไปหมด จนกลายเป็นเมืองของคนจีนไปโดยปริยาย แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ พอรัฐบาลกัมพูชา ภายใต้แรงกดดัน ประกาศแบนการพนันออนไลน์ในปี สองพันสิบเก้า ประกอบกับวิกฤตโควิด ทุนจีนก็แห่กันหนีตายกลับประเทศในชั่วข้ามคืน ผลลัพธ์คืออะไร คือภาพของเมืองที่ถูกทิ้งร้าง มีตึกร้างที่สร้างไม่เสร็จอยู่ถึง สามร้อยหกสิบ ตึก และมีตึกที่สร้างเสร็จแล้ว แต่ไม่มีคนอยู่อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตึก รัฐบาลกัมพูชาประเมินว่าต้องใช้เงินอีกกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ หรือเกือบ สามหมื่น ล้านบาท เพื่อสะสางซากปรักหักพังเหล่านี้ ที่เจ็บปวดกว่านั้น คือคนท้องถิ่นครับ ที่ไปกู้หนี้ยืมสินมาสร้างอพาร์ตเมนต์ให้คนจีนเช่า พอจีนหนีกลับก็เหลือแต่หนี้สินบานเบอะเลยครับ แหมนี่คือบทเรียนที่เจ็บปวดและเป็นหลักฐานที่ชัดที่สุดครับ ว่าทุนจีนไม่ได้มาเพื่อสร้างชาติให้ใคร เขามาเพื่อกอบโกย พอหมดประโยชน์หรือมีความเสี่ยง เขาก็ลอยแพทันที โดยไม่สนใจใยดี แล้วนับประสาอะไรกับสงครามที่เสี่ยงกว่าการปิดบ่อนเป็นร้อยเท่าล่ะครับ หลักฐานข้อที่สอง วิกฤตในบ้าน จีนกำลังเก็บคองอเข่า เก้าอี้ตัวเองก็ยังร้อน พี่ๆต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าจีนในวันนี้ไม่เหมือนจีนเมื่อ ห้า ปีก่อน ตอนนี้เศรษฐกิจจีนกำลังเผชิญวิกฤตหนักหลายด้านพร้อมกันเลย อย่างแรกเลยคือวิกฤตฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ ที่บริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเอเวอร์แกรนด์ล้มคลืน ถูกศาลฮ่องกงสั่งให้เลิกกิจการไปแล้ว วิกฤตนี้ยังไม่จบนะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า ราคาบ้านใหม่ก็ยังลดลงอย่างต่อเนื่อง การลงทุนด้านอสังหาก็ดิ่งลงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ วิกฤตนี้มันร้ายแรงถึงขั้นที่ว่ามันได้ทำลายความมั่งคั่งของภาคครัวเรือนไปมหาศาล และฉุดรั้งการบริโภคทั้งประเทศ ต่อมาคือปัญหาคนรุ่นใหม่ตกงาน อัตราการว่างงานของคนหนุ่มสาวในจีนยังสูงน่าเป็นห่วงครับ อยู่ที่ระดับประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือระเบิดเวลาทางสังคมที่รัฐบาลจีนกังวลมากที่สุดครับ และสุดท้ายคือภาวะเงินฝืดที่คนไม่ยอมใช้เงิน ของที่ผลิตออกมาขายไม่ดอนจนราคาตกต่ำ รัฐบาลต้องพยายามอัดฉีดเงินเข้าระบบเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างหนัก จีนตอนนี้เหมือนคนที่บ้านกำลังไฟไหม้ครับ เขาไม่มีทั้งเวลาทรัพยากร และอารมณ์จะไปช่วยเพื่อนบ้านดับไฟ ภารกิจอันดับหนึ่งของสีจิ้นผิง คือการรักษาเสถียรภาพภายในประเทศ การจะเอาเงินและชีวิตคนไปเสี่ยงกับสงครามของคนอื่น เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยครับ หลักฐานข้อที่ สาม เกมของมหาอำนาจ จีนมีศึกใหญ่ที่ต้องโฟกัส ในกระดานหมากรุกของมหาอำนาจ จีนระมัดระวังตัวอย่างยิ่งที่จะไม่ถูกลากเข้าไปในสงครามที่ไม่ใช่ของตัวเองครับ เรามีกรณีศึกษาให้เห็นชัดๆเลย กรณีรัสเซียยูเครน พี่ๆเห็นไหมครับ จีนกับรัสเซียประกาศตัวเป็นหุ้นส่วนไร้ขีดจำกัด แต่พอเกิดสงครามขึ้นมาจริง ๆ จีนทำอะไรครับ จีนทำได้แค่ให้การสนับสนุนทางวาจา และเรียกร้องให้มีการจัดประชุมสันติภาพที่ทั้งสองฝ่ายก็คือทั้งรัสเซียและยูเครนยอมรับ จีนไม่เคยส่งอาวุธให้รัสเซียโดยตรง เพราะกลัวจะโดนมาตรการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกที่จะซ้ำเติมเศรษฐกิจของตัวเอง กรณีอิสราเอลกับอิหร่าน ยิ่งชัดเจนเข้าไปใหญ่ครับพอเกิดเรื่องขึ้นมา จีนประณามการโจมตี แล้วก็เรียกร้องให้ประเทศที่มีอิทธิพล ก็คืออเมริกาเข้ามาช่วยคลี่คลายสถานการณ์ จีนวางตัวเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์ที่อยู่ห่างๆ ไม่ได้เข้าไปเล่นด้วยเลย แล้วอะไรคือสิ่งที่จีนโฟกัสจริงๆ หนึ่งคือทะเลจีนใต้ที่เขาเผชิญหน้ากับฟิลิปปินส์และเวียดนามอยู่ทุกวัน และ สอง ซึ่งสำคัญที่สุดคือ ไต้หวันครับ นี่คือสมรภูมิที่เป็นเดิมพันแห่งความอยู่รอดของพรรคคอมมิวนิสต์จีน พี่ๆเห็นภาพไหมครับ ขนาดศึกใหญ่ที่โยงกับความมั่นคงของมหาอำนาจโดยตรง จีนยังไม่กล้าออกตัวเต็มที่เลย แล้วทำไมเขาจะเอาอนาคตของชาติมาเสี่ยงกับความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาล่ะครับ มันเป็นแค่สิ่งรบกวนเท่านั้นที่อันตรายต่อเป้าหมายใหญ่ของเขา หลักฐานข้อที่ สี่ ตัวเลขไม่เคยโกหก ไทยคือลูกค้าระดับ วี วี ไอ พี ในโลกธุรกิจและภูมิรัฐศาสตร์ คุณต้องเลือกลูกค้าที่สำคัญที่สุด และข้อมูลมันฟ้องชัดเจนว่า ไทยสำคัญกว่ากัมพูชาในสายตาจีนแบบเทียบกันไม่ติดเลยครับ ด้านเศรษฐกิจและการค้า พี่ๆครับ ดูตัวเลขกันชัดๆ ปี สองพันยี่สิบสี่ การค้าไทยจีนมีมูลค่ารวมกว่า สี่จุดสอง ล้านล้านบาท หรือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่การค้าจีนกัมพูชาทั้งปี มีมูลค่าแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ โอ้โห ต่างกัน แปด เท่า ที่สำคัญกว่านั้น กัมพูชาขาดดุลการค้ากับจีนมหาศาล นั่นหมายความว่าเขาพึ่งพาการนำเข้าจากจีนเป็นหลัก ในขณะที่ไทยเราส่งออกสินค้าสำคัญสำคัญไปจีนเยอะมาก โดยเฉพาะสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่โตถล่มทลาย และผลไม้ที่เป็นเบอร์หนึ่ง ด้านการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ การลงทุนก็เหมือนกันครับ จีนเป็นนักลงทุนอันดับหนึ่งในไทย โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตอย่างรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ที่จีนมองไทยเป็นฐานการผลิตเพื่อส่งออกไปทั่วโลก นี่คือการลงทุนเชิงยุทธศาสตร์ครับ ไม่ใช่แค่มาเปิดโรงงานเย็บผ้าเหมือนที่ลงทุนในกัมพูชา ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ ในเกมนี้ไทยคือลูกค้าระดับ วี วี ไอ พี ที่มีกำลังซื้อสูงที่สุด และเป็นพันธมิตรทางธุรกิจระยะยาว ส่วนกัมพูชาก็เหมือนสมาชิกที่สมัครโปรทดลองใช้ฟรีที่ได้ของแถมเยอะหน่อย ถ้า วี ไอ พี กับสมาชิกทดลองใช้ฟรีทะเลาะกัน คุณคิดว่าเขาจะเลือกเอาใจใครล่ะครับ ชัดเจนใช่ไหมครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าในเวทีโลก ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ คือตัวกำหนดทุกอย่างครับ เราได้เห็นหลักฐานกันไปแล้ว ทั้งบทเรียนจากเมืองร้างสีหนูวิล วิกฤตเศรษฐกิจในบ้านของจีนเอง การที่จีนต้องโฟกัสศึกใหญ่กับมหาอำนาจ และที่สำคัญที่สุด คือตัวเลขที่ชี้ชัดว่าไทยสำคัญกับจีนมากกว่ากัมพูชาหลายเท่าตัวครับ ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับกัมพูชา มันคือธุรกิจล้วนๆ ไม่ใช่พันธมิตรที่พร้อมจะตายแทนกัน การที่กัมพูชาคิดว่าจีนจะช่วยรบให้เป็นแค่ความฝันลมๆแล้งๆครับ เพราะในสายตาของมังกรอย่างจีน การมีเรื่องกับไทยมันไม่คุ้ม จีนต่างหากที่จะเป็นคนแรกที่โทรไปบอกให้กัมพูชาหยุด เพราะมันกระทบผลประโยชน์ของจีนโดยตรง ดังนั้นหลักประกันความมั่นคงของไทยที่แท้จริง ไม่ใช่แค่กองทัพที่เข้มแข็ง แต่คือความสำคัญทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ของเรานี่แหละครับ ที่เป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด มันทำให้จีนต้องเกรงใจ และทำให้เราเป็นประเทศที่จีนขาดไม่ได้ในภูมิภาคนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด น้องสันติคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่ อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณพี่ๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไข ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ แอท คิม Property Life วันนี้สันติมีโปรดีๆมาฝาก ใครสนใจสมัครสัมมนาแคปหน้าจอตอนนี้ แล้วบอกแอดมินว่าขอโปรสันติมีส่วนลดให้พิเศษไปเลยครับ สุดท้ายนี้ขอจากไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ